เจ้าที่ปปส
จ้าก็แม่น
จับผู้ต้องหาไปแล้วสองคน
รู้อยู่ว่าเป็นตำรวจนะแต่ว่าคือสิมาจับแบบ
จับแล้วมันยังเกี่ยวกับผมครับ
บ่ทันได้จับ
นี้คือสิมาตรวจแบบนี้สันเด้
บอครับจับอะไรแล้วเมื่อกี้น่ะ
บ่ทันได้จับ
รับแจ้งว่าหม่องนี้มั่วสุม
และ
มั่วสุมบ่เนี่ยพวกเจ้าเห็นบ่
บ่ทันได้มั่วสุมบ่ทันอย่างเพียงแต่ว่าที่ขอตรวจเดียว
เอาผมก็ให้ตรวจ
นี่แม่สิมาตรวจเหี่ยวนี่แม่พวกพวกนางก็เงือดว่าเอ้า
แม่นครับมันเอาไปแล้วครับแบบนี้
คันคิดว่าสิไปตรวจหลังนั่นก็สิตรวจได้แม่นบ่
ได้คันมีความสงสัยอ่ะคันมีคนแจ้งอ่ะ
บ้านเนี่ยบ่ได้เลยครับ ตามกระทรวงสาธารณสุขครับบ่ได้ครับ
โอ้ยแกล้งว่าเห็นหลักฐานจังซี่จังซี่ก็เป็นตาตรวจอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
มั่วสุมที่ใส่มี
เป็นตาตรวจอยู่คันเห็นหลักฐานนี่หยังซี่แม่
นี่นะ นี่ยังวะ
เอาจับ
เนี่ยพวกเจ้ากับหมาเห็นลับๆล่อๆหลายเที่ยแล้วเนี่ยเป็นหยังคือบ่ถามดีๆ
คือยัง
เจ้าที่ปปส
จ้าก็แม่น
จับผู้ต้องหาไปแล้วสองคน
รู้อยู่ว่าเป็นตำรวจนะแต่ว่าคือสิมาจับแบบ
ผม
บ่ทันได้จับ
นี้คือสิมาตรวจแบบนี้สันเด้
บอครับจับอะไรแล้วเมื่อกี้น่ะ
บ่ทันได้จับ
รับแจ้งว่าหม่องนี้มั่วสุม
มั่วสุมบ่เนี่ยพวกเจ้าเห็นบ่
บ่ทันได้มั่วสุมบ่ทันอย่างเพียงแต่ว่าที่ขอตรวจเดียว
เอาผมก็ให้ตรวจ
นี่แม่สิมาตรวจเหี่ยวนี่แม่พวกพวกนางก็เงือดว่าเอ้า
เอาไปแล้วครับแบบนี้
คันคิดว่าสิไปตรวจหลังนั่นก็สิตรวจได้แม่นบ่
ได้คันมีความสงสัยอ่ะคันมีคนแจ้งอ่ะ
บ้านเนี่ยบ่ได้เลยครับ ตามกระทรวง
โอ้ยแกล้งว่าเห็นหลักฐานจังซี่จังซี่ก็เป็นตาตรวจอยู่
ครับ
มั่วสุมที่ใส่มี
เป็นตาตรวจอยู่คันเห็นหลักฐานนี่หยังซี่แม่
นี่นะ นี่ยังวะ
จับ
เนี่ยพวกเจ้ากับหมาเห็นลับๆล่อๆหลายเที่ยแล้วเนี่ยเป็นหยังคือบ่ถามดีๆ
คือยังยังนี่ไหมครับหลายเที่ยแล้วมือนั่นคือกัน
เขาก็บอกดีๆแล้วยายไฟพาเขามาเจ้าที่ปปส
อธิบายอธิบาย
เออ
บ่ทันได้จับ
ผู้ใดแจ้งครับ
ก็เข้าใจอยู่
บ่ทันได้จับ บ่ทันได้จับเพียงแต่ว่าก็ขอตรวจเดียว
เนี่ยเจ้าของพื้นที่ผู้ใดว่าที่สาธารณะครับ
มาตรวจอย่างอยู่ในบ้านคนบัดนี้น่ะให้ถามแน่
ไปแม่นสิไปตรวจหลังนั่นกับพ่อพ่อบัดเบาซื่อๆซะ
ตามเนี้ย เพิ่นว่าที่สาธารณะท่านผมหมายความว่าไงเนี่ยเอา
เอาพ่อก็ต้องจับ ท่านพ่อ
ถ้าแล้วอันนี้สิมาตรวจอยู่ในบ้านนี่แม่เอา
เอาบ่ไปยังบ่ไปยังเจ้าบ่ให้ความรู้ไปยังถ่ายภาพไว้เดี๋ยวบันทึกไว้
เอ้า จะต้องรับ
กระทายพวกนางกระทายคือกัน
แบบนั้นไง
เดี๋ยวเอาหมายสารมา
เอา
เออ
สารมา
ได้ครับ
เอาหมายสารมา
ได้ครับ
ต้องมีใบมาอืมต้องมีใบมาค้นตัวเนาะ
โอเค ถ้าถ้าไม่ยอม
แล้ว
สิมามาค้นตรวจ
ก็เอาหมายสารมา
เอามาที่ไหนครับ
โดยแบบนี้บ่ได้หรอกค่ะ
โอเค
ครับนะครับเจ้าของ
บ่ไปยังถ่ายภาพไว้ก่อน
เออบ่แม่น
พื้นที่เพิ่นให้เพิ่นเซ็นให้
เออ
มั่วสุมพอสิบคนฉันบ่เถียงเลยค่ะ
อ้าว
จังซี่พวกเจ้าเนี่ยต้องให้ความเป็นให้
เพราะว่ามันสอมรถงองแงตามภาษามันอยู่นี่
ให้ความร่วมมือกับ
ครับฟังฟังดูฟังคุณก่อนฟังคุณก่อน
เออฟังค่ะ
รัฐบาล
จ้ะ
ว่าเจ้าที่เนี่ยเขามาเนี่ย
ไม่เหตุผลไหนฟังคุณก่อน
เออ หนึ่งเขาต้องการบ่ให้มียาเสพติด
มันหลายเที่ยแล้วนะผมเห็นมันโจ้ยึกยึกยักผมคุ้มแต่ผมใจยังผมเป็นอี
ในเขตโคกใช้เนี่ย เขาต้องการครับ
เออต้องการบ่ให้มีจ่าเสพติดฉันก็
หยังสันเนี่ย
เออ
เข้าใจคือกัน
บาดนี้คันพวกเจ้าให้ความร่วมมือคันบริสุทธิ์
อ่าเบิ่ง
เออ
ขันเฮาบริสุทธิ์
ใจเนี่ย
ผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับผม
ใจ
คันเขาบ่เสพ
อยู่นี่ล่ะ
ฟัง
ก็บ่ต้องย้าน
ผมเฮ็ด รถอยู่นี่ซุมือล่ะหัวหน้า
ฟังก่อน
เพราะว่าเขาใส่เครื่อง
อย่ามาเอาว่ามือใด
มันบ่มันบ่
มือตรวจ
ก็ได้
เฮาบริสุทธิ์ใจบ่
มีพยาธิดอกเสพกับพยาธิดอกเสพซื่อๆนั่นบ่ได้ขาย
แต่ผมบริสุทธิ์ใจแต่ว่ามันบ่มัน
นั่นล่ะเสียก็เสีย
เออ
บ่ใช่ครับ
ซื้อก็ไม่ได้
จ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขายนั่นล่ะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่ตรวจก็ไม่
ไม่ได้แค่นั้น
จ้าบ่เป็น
เป็นไร
ผมไม่ไม่ไปทำแค่ละก็เสียไปซื้อ
หยังเสพซื่อๆนั่นบ่ได้ขาย
ก็บ่รู้ละ
โอ้สาว
เสพก็ให้เป็นผู้ป่วยไปบำบัด
ปราบปรามยาเสพติดให้ดีไม่ชอบไม่
เนี่ย
มันบ่แม่นว่าคุณได้จับ
ชอบเลยละ
แกว่าเสพแล้วเป็น
เข้าคุก
รอไหม
ผู้ป่วยแล้วมันนี่ผู้ป่วยเราเฮ็ดแบบไหน
อืม
แม่นสิเอาแม่นสิแม่นสิมา
ครับตรวจ
หนึ่งไปบำบัด
ตรวจเงี้ยบอกกันนี่
ผมแต่เนี่ยแล้วเพิ่นก็ต้อง
มันก็มีแบบกันอื่นคือเก่าหัวหน้าเจ้าก็คิดเบิ่ง
เออตรวจโรง
ก่อน
ดีๆแน่
พยาบาล
แล้วก็มีหมายเรียกผมออกไปอีกบ่แม่น
เออ
เอา
ติครับ
ก็บ่ไปหยังเดี๋ยวนี้เขาบ่ต้องจับมึงเนี่ยมึงเข้าใจป่ะเนี่ย
นั่น
บ่จับจังไดบ้างใดนั่นคือสิไปจับแขนไปตรวจเงี้ยวแล้วสนะ
ขอตรวจเดียวเขาบ่ได้จับจับกันใส่กุญแจมือต้องพ่อบ้านเจ้า
ผมไม่ให้ตรวจเนี่ยครับ
อ่ะ
ผมไม่ให้ตรวจเนี่ย
ไม่ตรวจว่าไปยังเดี๋ยวเขาเอาหมาย
อ้าว
เออก็บ่เป็นหยังละเออ
สารมา
ไม่ได้เป็นอย่างไรผมไม่ตรวจเนี่ย
บ่ไปหยัง บ่ตรวจยังไงครับก็ไม่สารมา
เอาใช่ก็เอามาที่ไหนครับ
เออรอหมายสารก่อน
โอเคบ่ไปหยังซื้อซื้ออย่างก็ซื้อบโก
ครับ
โอเคไปบ่ไปหยัง
ที่กูแล้วครับ
บ่ไปหยังไป
การต้นนอนเป็นยังไง
ตั้งเดี๋ยวมาว่าพื้นที่สาธารณะว่าหัวแดงนี่โอ
เออบ่ไปหยัง
้
พื้นที่สาธารณะเขามีโอกาสมาตรวจดีนะ
บ่ไปหยัง คันมึงว่าเสาน่ะมึงก็ต้องถูกจับมือใดมือนึงกูจะบอกเขานั่นแหละ
เอาผมไม่ว่าอย่าง
บ่ต้องมาคู่ดอกหัวหน้า
เฮ็ด ว่า มันยัด
ไม่ได้ครู
ไม่ได้พูดเดี๋ยว
กันพวกเจ้าคือเว้าแบบนี้พวกเจ้าเป็นนั่น
เจ้าเจ้าก็บอกเจ้าเป็นไอ้มันเดียว
เอาอธิบายฟังดิ
เบิ่งเบิ่ง
ไอ้นี่ครับ
เราสิบ่ให้ฟังอัน
บอกนี่แม่เป็นไผเนี่ย
เป็นเมียมันเนี่ยเป็นเมียมันเนี่ย
บ่เปียงทาง
อย่ามาคู
แล้วแล้วเป็นไงก็เจ้า
กันเถอะ
มาคูให้แบบนี้มันบ่
ซีนะครับ
กูซี่ที่ไหน
ดีดอก
เอา
แต่เจ้า
เนี่ยพวกเจ้าเว้าดีๆแล้วแม่พวกเจ้าเป็นตำรวจแม่
บ่ครับนี่ครับวาจาบ่สุภาพเลยกูกูแล้วพอบ่
ก็อธิบายฟังไงตัวเป็นไผอย่าง
โอ้ยจะแจ้งว่ากูกูที่ครับมันบ่วาจา
อ่าเศร้าเศร้าเศร้า
หัวตาเสียอธิบายนี่ละจะกี้พวกเจ้าลงมาบุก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 ลงมาน่ะ
บ่สุภาพบ่
เดี๋ยวหมายมาเด้อ
การหน้ามันยังมีอยู่
โอ้เจ้าเสื้อเนี่ยแหละครับหัวหน้าถามไม่เดียว
สารวัตรสืบสวนกับรองผู้กำกับสืบสวนบ้านโคก
ครับ